มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดกิจกรรมโครงการมินิฮาร์ทหัวใจดวงน้อยส่งเสริมความเป็นอยู่และความสุขของเด็กในชุมชน มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ภายใต้การนำของนายอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมด้วยจินดา วิวัฒรางกูล รองประธานบริหารงานทั่วไป นฤมล เพชรวารีวิทย์ รองประธานฝ่ายตรวจสอบ ปิยนุช พานิชพิสาร รองประธานฝ่ายกิจกรรมมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตลอดจนฝ่ายบุคคลฝ่ายบริหารกู้ชีพ นายวสุ เผ่าตำรวจ กรรมการบริหารฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมนำความสุขสู่ 3 ชุมชน ภายใต้โครงการมินิฮาร์ทหัวใจดวงน้อยส่งเสริมความเป็นอยู่และความสุขของเด็กในชุมชน ประกอบไปด้วยชุมชน 3S ท้ายบ้าน ชุมชนข้างโรงซอสท้ายบ้าน นำสิ่งของอุปกรณ์นันทนาการแบบฝึกทักษะสำหรับเด็กๆกว่า 1,000 ชิ้น ส่งมอบให้กับเด็กๆทั้ง 3 ชุมชนสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการมินิฮาร์ทหัวใจดวงน้อยส่งเสริมความเป็นอยู่และความสุขของเด็กในชุมชนในครั้งนี้ มีคุณท่านนิลาจากเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ได้อนุเคราะห์อุปกรณ์นันทนาการแบบฝึกทักษะร่วมกับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ เพื่อกิจกรรมนำความสุขสู่ชุมชนโดยมีผู้ปกครองพาบุตรหลานออกมารับสิ่งของกันอย่างคึกคัก
มากับโครงการมินิฮาร์ทหัวใจดวงน้อยนะคะ มาส่งความสุขให้เด็กๆในชุมชนนะคะ ก็มีขนมมีเครื่องเขียนมาแจกทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะคะมากับโครงการ หัวใจดวงน้อยนะคะ ก็มีขนมมีเครื่องเขียนมาแจกทุกท่านนะคะเด็กๆในชุมชนนะคะ ก็มีขนมให้เด็กๆในชุมชนนะคะ ก็มีขนมนะคะ วันนี้นะคะมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะคะมากับ
ก็มีเด็กที่ ยากไร้และด้อยโอกาสเยอะ แล้วเราก็อยากจะเติมความสุขและส่งมอบสิ่งที่ จำเป็น แล้วก็ให้เด็กๆมี คุณภาพชีวิตและมีความสุขที่ดีขึ้น ตั้งใจว่าจะไป3ชุมชน ชุมชน 3S นะคะ แล้วก็ชุมชน ป้อมหน้าโรงซอส แล้วก็ชุมชนตรงตลาดไทยบ้านก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเป็นเราก็จะเปลี่ยนแนวเป็นแนว ช่วยเรื่องการศึกษาเอาหนังสือไปบริจาคเอาสมุดมาบริจาคแต่ว่าเอา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน